เหลือสามส่วนถูกไหมครับ ต้องงั้นเราเป็นสิบต่อสามถูกไหม สมมติตอนแรกมีอยู่สิบ ตอนหลังต้องมีอยู่เด็กแค่สามอ่ะใช่ไหมครับเพราะเราเจือจางไป คำตอบก็คืออัตราส่วนของคำตอบแรกกับคำตอบสองต้องเป็นสิบต่อสาม ทุกอัน ข้อนี้สิบต่อสามป่ะ ดูออกไหมเนี่ยว่ามันเท่าไหร่ เจ็ดต่อหนึ่งถูกไหมเพราะว่าเอาตัวหลังคูณเจ็ดได้ตัวหน้าอันหน้าเป็นอันนี้เป็นเจ็ดต่อหนึ่ง นี่คือมองแบบวิธีลัดนะ ไม่ต้องแทนสูตรอะไรเลยมองให้เห็นว่าสามร้อยกลายเป็นหนึ่งพัน เราก็แบ่งมาแค่สามร้อย งั้นเนื้อมันต้องมีอยู่สิบต่อสามพิมพ์ทันไหมวิธีนี้ มองเห็นสัดส่วนที่พี่มองมาปริมาณสารเนี่ยพี่บอกเลยมองสัดส่วนเป็นเมื่อไหร่นะแทบไม่ต้องทดเลย ทุกคนงงที่พี่พูดไหม ต้องเคลียร์ตรงจุดนี้ก่อนว่าสัดส่วนนี้มาจากไหน งงใช่ไหม เราต้องมาที่มาเดี๋ยววิธีตรงเดี๋ยวเฉลยตอนหลังเอาตรงนี้ก่อน เธอนึกภาพ วาดรูปดีกว่า ตอนแรกมีเนื้อกรดอยู่แค่สามร้อย ตรงนี้เอ้ยมีเกลืออยู่ในสารละลายเนี่ยนะสารละลายสามร้อย ไม่เอาดีกว่าพี่พี่วาดเกลือดีกว่า มีเกลืออยู่ สิบเม็ดสมมตินะ อ่ะนะครับแล้วพี่เอามาเติมน้ำ เป็นหนึ่งพัน นะครับเกลือก็ยังมีอยู่สิบเม็ดเท่าเดิมถูกไหม นะวาดอย่างนี้นะ มันก็กระจายขึ้นไปเป็นเป็นหนึ่งพันแต่ยังมีสิบเม็ดเท่าเดิม เสร็จปั๊บ สิบเม็ดในหนึ่งพันใช่ไหมครับเราแบ่งมา แค่ สามร้อยเท่ากับตอนแรก มันก็จะมีเกลืออยู่กี่เม็ด ในหนึ่งพันมีอยู่สิบเม็ด แบ่งมาสามร้อย ก็ต้องมีเกลือแค่สามเม็ดใช่ป่ะ มันเลขมันง่ายจะตายเนาะอ่ะมีเกลือสามเม็ด แล้วโจทย์ถามว่า น้ำหนักเป็นกรัมของโซเดียมคลอไรด์ก็คือน้ำหนักน้ำหนักของไอ้เกลือเม็ดๆเนี่ยนะที่ละลายอยู่เนี่ยในสามร้อยตอนแรกเห็นไหม เนี่ยตอนแรกเห็นปะ และน้ำหนักเป็นกรัมของโซเดียมคลอไรด์ในสามร้อยตอนที่เติมน้ำแล้ว โจทย์ถามคู่นี้ เทียบกันสิบเม็ดต่อสามเม็ดไหมเข้าใจว่าอัตราส่วนสิบต่อสามมาจากไหน คือถ้าเธอคิดเป็นภาพนี้ได้นะ เลือกแทนสูตรไปเลย งั้นช้อยคำตอบมันต้องเป็นสิบต่อสามถูกไหมครับอันนี้มันเจ็ดต่อหนึ่ง มองเห็นอยู่แล้วอันนี้ ไม่ใช่อยู่แล้วอันนี้เป็นเจ็ดต่อห้า ใช่ไหมเพราะอันนี้เป็นหนึ่งส่วนอันนี้ต้องห้าส่วนถูกไหมครับเพราะอันนี้คูณห้าได้ตัวนี้ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็น เจ็ดต่อสองอันนี้เป็นอ้าวหนึ่งต่อหนึ่ง ผิดผิดผิดเหลือข้อนี้ถามว่าพี่แล้วเจ็ดต่อสองเป็นสิบต่อสามได้ไง สิบต่อสามกับเจ็ดต่อสองมันค่ามันใกล้กันมากเลย ใช่ไหม เจ็ดต่อสองอ่ะจับหารกันได้ สามจุดห้า ใช่ไหมครับสิบต่อสามหารกันได้ สามจุดสามสาม ประมาณเนี้ย อืม จริงๆอันนี้ไม่ใช่เจ็ดต่อสองนะจริงๆอันนี้คือสิบต่อสาม แต่ว่าประมาณมาจากข้อแรกอ่ะมันเลยดูเป็นเจ็ดต่อสอง เนาะจริงๆมันหารกันได้สิบต่อสามพอดี ทีนี้มาถึงวิธีตรงยังอยากดูวิธีตรงอยู่ไหม ยังอยากดูวิธีที่เธอทำกันมาอยู่ใช่ไหมว่าถูกไหม วิธีตรงก็คือวาดรูปเหมือนเมื่อกี้แล้วก็แทนสูตรไป วิธีตรงนะเดี๋ยวทำให้ดูนะเธอก็หาจำนวนโมลของ ของตอนแรกก่อนกี่โมลครับตอนวิธีเดิมเนี่ยปุ๊บกี่โมล ศูนย์จุดศูนย์หก ใช่ไหมครับอ่ะโม เสร็จปั๊บตอนหลังเติมน้ำลงไปเป็น หนึ่งพัน ตรงนี้ต้องเปลี่ยนถูกไหมเธอก็ต้องมาแทน เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง เอ็ม สอง วี สอง ก่อนใช่ไหมครับก็แทนมา เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับเห็นไหมมันเสียเวลาตอนนี้ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หก ถูกไหม ตรงนี้ก็ต้องได้เป็นเท่าไหร่ครับ เอ็ม สอง ต้องเป็น ไม่ใช่อย่างนี้ต้องเป็นหกสิบ เพราะว่าเราใช้เป็นลูกบาศก์เซนจะได้ เอ็ม สอง เท่ากับ หนึ่งพัน ไม่สิหกสิบส่วน หนึ่งพัน อย่างนี้ปะ ใช่ไหมครับ นี่จะเป็น เอ็ม สอง ใช่ไหมเสร็จปั๊บ เอ็ม สอง แบ่งมาแค่ สามร้อย ก็ทำเป็นโมอีกก็คือเอา เอ็ม สอง คูณ ศูนย์จุดสาม เนี่ยครับก็จะได้เป็น หกสิบส่วนพัน หกสิบส่วนพันพี่มองเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วกันเนาะคูณ ศูนย์จุดสาม จะได้กับ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งแปด ถูกไหมครับ อันนี้คือโมของ ตอนหลัง อันนี้คือโมตอนแรก ใช่ไหมครับสุดท้ายเธอก็มาต่อเขาบอกอัตราส่วนตอนแรกตอนหลัง ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก เนี่ยตอนแรกถูกไหมครับคูณด้วยน้ำหนักของเกลือคือ ห้าสิบแปดจุดห้า หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งแปด คูณด้วย ห้าสิบแปดจุดห้า เดี๋ยวมันก็ตัดกันไปถูกไหม ตัดเอาแม่แม่หกตัดถูกไหมก็เป็น สิบส่วนสาม กว่าจะมาถึง สิบต่อสาม ซึ่งถ้าเรามองเป็นภาพอย่างเมื่อกี้ เป็นไงครับ มันมองปุ๊บเดียวออกเลยใช่ไหมเป็นภาพอ่ะ เธอดูกระบวนการที่คิดดิ เธอรู้ยังว่า เธอจะเป็นคนทั่วๆไปถ้าเธออ่านเฉลยท้ายเล่มโดยที่ไม่คิดเอง ถ้าอ่านเฉลยท้ายเล่มมันก็จะมา step นี้ก่อนปั๊บบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองได้นี่มาบรรทัดที่สาม ครึ่งหน้า กับวิธีวาดรูปซึ่งวิธีจริงไม่ต้องวาดรูปนะ เธอนึกในหัวได้ถูกไหมสมองเราเนี่ย คิดเป็นภาพได้ เธอเคยได้ยินคำพูดนี้ใช่ไหมว่าภาพหนึ่งภาพแทนคำเป็นร้อยร้อยเป็นพันๆคำได้ นี่เลย ภาพเมื่อกี้ที่พี่วาดเข้าใจเลยใช่ไหมครับ เนี่ยแหละซึมซับไปครับแล้วสิ่งนี้ทำให้เธอเก่งขึ้น อ่ะมาดูข้อต่อไปหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนเข้มข้นสามโมลต่อลิตรเจออีกแล้วลูกบาศก์เซนกับโมลต่อลิตรได้กี่โมลครับบิม กี่โมล เออได้ ศูนย์จุดสาม โมลละ นี่ให้มันเร็วอย่างนี้เลยเยี่ยมเลย เขาบอกให้ทำให้เป็นศูนย์ให้ให้เป็นเท่าไหร่นะ ต้องการให้มันเจือจางใช่ไหมครับ เออไม่ต้องใช้ก็ได้ <laughs> เจือจางลงมากี่เท่าครับ เจือจางลงมาสองในสามใช่ไหมครับงั้นปริมาตรต้องเพิ่มขึ้นเป็นสามต่อสองเหมือนกันจากร้อยต้องกลายเป็นร้อยห้าสิบเห็นไหมคือถ้าเรามองสัดส่วนเป็นอ่ะ ฝั่งหนึ่งลดฝั่งหนึ่งต้องเพิ่มในอัตราส่วนเดียวกันถูกไหม เออ ตอบร้อยห้าสิบนะไม่ไม่งงนะครับอันนี้ง่าย ข้อเก้า เอา ศูนย์จุดห้า มากี่ลิตรผสมกับ ศูนย์จุดหนึ่ง เพื่อให้ได้ ศูนย์จุดสอง ข้อนี้ใช้สูตรอะไรครับเอาเดี๋ยวพี่เฉลยวิธีแบบใช้สูตรแบบเบเบก่อนนะ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง บวก เอ็ม สอง วี สอง เท่ากับ M รวม V รวมถูกไหมครับแล้วเธอก็แทนค่า เอ็ม หนึ่ง เป็น ศูนย์จุดห้า ถูกไหม เอ็ม สอง เธอก็แทนเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง M รวมเธอแทนเป็น ศูนย์จุดสอง ถูกไหมครับ V รวมของเธอก็คือ วี หนึ่ง บวก วี สอง ถูกไหมครับแล้วไงต่อ อ๋อเขาบอกอันนี้เป็นสองลิตร งั้นอันนี้ก็เป็นให้ วี หนึ่ง เป็นเป็น วี หนึ่งนะแล้วอันนี้เป็น สองลบ วี หนึ่ง ถูกไหม นี่คือสมการถูกไหมครับ แล้วเธอก็แก้สมการหา วี หนึ่ง ถูกไหม ถามว่าทำไมติด วี หนึ่ง ตรงนี้เพราะว่า ก็เขาต้องการให้ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมากี่ลิตรใช่ไหมก็เลยติดเป็น วี หนึ่ง เธอทำวิธีนี้กันทุกคนเลยใช่ไหมครับได้ วี หนึ่ง เท่าไหร่ ฮะ ได้เท่าไหร่วะ ต้องเป็น ศูนย์จุดห้า กับ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับได้ข้อขอไข่ ทีนี้ วิธีเนี้ยเสียเวลาแทนสูตรบรรทัดหนึ่งเขียนสูตรบรรทัดหนึ่งแทนค่าแก้สมการ ปาไปเกือบนาที มาดูวิธีพี่กุ๊กบ้าง มองด้วยสัดส่วนอีกแล้วเรื่องสารละลายนะใครมองสัดส่วนเป็นนะกระดิกนิ้วตอบกระดิกนิ้วตอบเลยเธอดูวิธีพี่นะ มีอยู่ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ อีกอันหนึ่งเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เอามาผสมกันนะนะพี่วาดรูปไปดูก็ได้อันนี้เข้มข้นนิดนึง ศูนย์จุดห้า ก็เป็นห้าเม็ด ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เป็นเม็ดเดียว นะ แล้วเอามาผสมกัน ได้ได้ค่าเท่าไหร่ครับ ได้ค่าเท่าไหร่ผสมกันแล้ว ได้ ศูนย์จุดสอง พี่ถามว่าค่าที่ผสมแล้วเนี่ยใกล้ใครครับ ใกล้ใคร ใกล้ ศูนย์จุดหนึ่ง งั้นต้องเอาใครมาเยอะกว่า ใช่ไหมเอา ศูนย์จุดหนึ่ง ต้องเอามาเยอะกว่าเหมือนเกรดเฉลี่ยเธอ มีสิบวิชาเธอได้เกรดสี่ เก้าตัวได้เกรดสองตัวเดียวเกรดเฉลี่ยก็ต้องใกล้สี่ ส่วนมากคืออะไรก็ใกล้ส่วนเหมือนกัน นี่คือเกรดเฉลี่ยเธอเห็นไหมนึกออกไหมงั้นเธอต้องเอา ศูนย์จุดหนึ่ง มาเยอะๆถามว่า อ่ะพี่ ศูนย์จุดหนึ่ง เยอะกว่านะ นี่เขาบอก ศูนย์จุดห้า ต่อ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมครับแต่ว่าเทอมหลังต้องมากกว่าเทอมหน้า ทุกข้อเลยพี่ ไม่เห็นช่วยเลย ก็ถ้าเกิดมองแค่นี้มันก็ได้แค่นี้มองต่อจะถามว่าอัตราส่วนจะมาจากไหนมาจากตรงนี้ครับใช้ได้ทุกข้อนะอันนี้ห่างกันเท่าไหร่ครับ ห่างจุดหนึ่งอันนี้ห่างเท่าไหร่ จุดสาม จะเป็นพี่เขียนตรงนี้นะจุดสามอันนี้จุดหนึ่งนะครับ มันไม่ได้แปลว่าต้องเอาอันนี้มาจุดหนึ่ง หนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสามเห็นไหม แต่ไม่ได้แปลว่าต้องเอาอันนี้มาหนึ่งส่วนเอาอันนี้มาสามส่วนนะ เพราะอันนี้ต้องมากกว่าใช่ไหมฝั่งนี้ต้องมากกว่าเธอต้องไขว้นิดนึงครับมันมันมาจากกฎการไขว้เขาเรียกว่า lever arm rule แต่เธอจะได้เรียนใน มหาวิทยาลัยถ้าเธอเรียนวิศวะนะมันจะมีหลักสูตรนี้มันจะมีเนื้อหานี้เธอต้องไขว้กลับครับก็คืออันนี้ไขว้มาฝั่งนี้อันนี้ไขว้มาฝั่งนี้